โอ้ยทุกคนมีเต่าเต็มเลยวัดทับกระดานงานพุ่มพวงปีสามสามหมดแล้ววันสุดท้ายเรียบร้อยหุ่นพี่พึ่งตรงนี้ป้าเคยไปไหมหุ่นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยหุ่นหนึ่งหุ่น
อ่ามีทั้งหมดกี่หุ่นป้าในวัดเนี่ยหุ่นพี่พึ่งพุ่มพวงเนี่ย
สามหุ่น
สิบสามเหรอ อืมเห็นว่าหุ่นที่สิบเอ็ดนะลำไยไหทองคำเหรออืมมันยังไม่ได้ไปดูเลยทุกคน
นู่นเลย อยู่หกหกไร่
เนี่ยงานเขาเก็บเรียบร้อยเลยทุกคน
อืมอืม
วันสุดท้ายเมื่อคืนแล้วก็เมื่อคืนก็มีนี่มาร้องเพลงจ๊ะอาอาจ๊ะนงพนีอ่ะ
ดีไหม
เสียงแบบดนตรีกลบหมดเลยเหมือนไม่ได้มาร้องเพลงเหมือนมาเหมือนมาเต้นน่ะแล้วมีผู้ชายร้องมากกว่าด้วยซ้ำไม่รู้ว่าร้องตอนไหนเพลงอยู่ๆเอาสี่เพลงจบไปแล้วโดยที่ไม่รู้รู้ว่ายังไม่ได้ร้อง
เออ เด้อ
เออแล้วก็ไม่มีเพลงพุ่มพวงด้วยนะนางมาเอาเพลงนางมาร้องของค่ายนาง้อ่ะ
โอ
จ๊ะอ่ะปะเขาเต้นเก่งไงที่เขาร้องเพลงคันหูนะป้านะ
โอ
เขาก็มาอยู่เกือบทุกปีนะแล้วก็ฝนธนสุนทรก็มาร้องสองเพลงเมื่อคืน
้ โอ้ฝุ่นก็มา
เออแต่ผมลงไปแล้วคลิปโดนแบน ป้ารู้จักร้านชานมข้างหน้าไหมตรงนั้นมันอร่อยดีนะ
ร้านชานม
ชามุกอะหน้าวัดทับกระดานมีอยู่ที่ร้านเดียวนะหน้าเซเว่นนะเออหน้าเซเว่นนะนะเขาขายชานงชานมเออ
นู้นนะ โอ้นู้นน่ะเลย สีส้มไอ้สี สีสีสีชมพู
เออนั่นแหละ
ตะโกนกระตั้งหน้าร้านเรานี่แหละ
อ่าแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นนะนะหน้าวัดเลยหน้าตรงแถว
เออ
พระนาคปกอะนะ
นั่นแหละ
ป้าเคยไปพระแท่นดงลังไหม
นานนี้ไม่เคยได้ไปเขาหรอก
เออแต่ก็นั่นก็น้องต้นข้าวก็อยู่ที่กาญอยู่ใกล้ๆกันเองนะพูดถึงสุพรรณกับกาญนะทุกคน
อืมอืมอืม
มาเที่ยววัดทับกระดานก็ไปเที่ยวเมืองกาญได้สบายเลยเหมา เขาเรียกว่าคุ้มเลยอะเที่ยวสองจังหวัด
อืม
อ่างทองก็ใกล้เนาะ
อืม
จ๊ะก็เป็นคนอ่างทองไงป้าเออเขาเป็นคนเห็นว่าอำเภอแสวงหามีด้วยนะอำเภอแสวงหาชื่อน่ารักนะ
เออ อืมอืมอืมตะเวงอ่ะ
เรารู้จักแต่อำเภอชัยโยอำเภอวิเศษชัยชาญอ่ะว่าไงลูกไปวัดม่วงป้าเคยไปวัดม่วงยัง
ไม่เคยไปไหน
อ๋อมาแต่วัดทับกระดานเนาะแต่หลวงพ่อใจดีจริงๆเนาะที่นี่เนาะ
เขาชวน เขาชวนไป
อ่า
ตอนที่
นี่นี่
อาจารย์รับปริญญา
อ่าดูลูกตัวเล็กๆลูกเต่าพาไปไหม
ปริญญาโทปริญญาอะไร
บ้าดูหางเต่าสิ
ได้ห้างมัน
นี่ไง
โอ้นิดเดียวนะ
เออนี่นี่นี่ดูมันจะจูบกันแล้วแย่งกินกันไปดูลูกเต่าตรงนู้นนิดนึงทุกคน
ไปเถอะไปดูเถอะ
ค่อยๆดูนะมันลุ้นกันอ่ามันวิ่งลงน้ำไปแล้วตัวหนึ่งทุกคน
เออเออเออ
นี่นี่นี่ลงหัวลองค่อยๆย่องเนาะ
แก้นะแก้
นี่นี่นี่
ดีแก้นะจะล่นลงไป
นี่ตรงนี้หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อบวชทุกคนจากใกล้ๆกับอ๋อพี่ผึ้งอ่าลงไปแล้วหนึ่งตัว ทีนี้จะดูตัวใหญ่ตัวพี่หน่อย
โอ้ยหาลงน้ำเลยนี่
เออจริงๆตัวเล็กมันถ้าเกิดอยู่ตรงนู้นมันจะไม่ค่อยกลัวคนอยู่ตามรากไม้
แต่มันก็ต้องมา
อยู่ตามรากไม้นะป้าเนาะป้าเคยไปวัดศรีอยุธยาไหมที่ไม่มีพระพุทธรูปหัวพระพุทธรูปอยู่ในรากไม้อะ
ไม่มี
รากต้นไม้เลยป้า
มัน
ฝรั่งชอบมาก
มันมาอยู่
เนี่ยอีเต่าเนี่ยมันไปอยู่บนรากต้นไม้
อยู่ในนั้นได้ไงวะ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยมันมันเหมือนกับคล้ายๆกับวัดนะอยู่ก่อนพระพุทธรูปอยู่ก่อนแล้วต้นไม้มาโตทีหลังแล้วทีนี้ราก้มันก็คลุมแล้วก็สวยด้วยนะป้า
โอ โอ้โอ้โอ้
รากแบบรากต้นไม้ต้นไทรอ่ะแล้วก็มีหัวพระพุทธรูป
โอ้โห
อยู่มานานมากแล้วนะหลายร้อย้ปีทุกคนอยู่วัดมหาธาตุไงพื้นที่ท่องเที่ยวเป็นนั่นนะฮะที่พม่าไปเผานะฮะแถวๆนั้นนะฮะ
โอ อืมอืมอืม
อ่านั่นที่อยุธยาทุกคนจ้ะ นี่ตัวใหญ่มากเลยนะเธอ
อืมอืม
แต่แปลกเนาะคุณป้าเวลามันโตนี่ไม่รู้มันเอาอะไรมาโตเนาะดูสิ
อืมอืมอืม
เนาะ
นะ
โอ้
ถ่ายไปเพิ่มมีเลขไปให้เขาดูคนที่เขานะ
โอ้
เนี่ยถ่ายไป
เมมเต็มแล้วไงต้องมาลบเมมเครื่องนี้นี่เครื่องช่องหลัก
ไม่มีแล้วหมดแล้วลูก
แต่ อืมค่อยมาใหม่นะให้หวยให้หวยให้ถูกหวยเดี๋ยวจะมาเอ่อมามาหาอีกมาหามากขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็
หมดหมด เยอะเออ ระวังนะงับข้าโป้นะเอง
สร้าง จะงับเหรอลูกอ่ะงับงับอ้าดูท่าทางมันจะงับจริงๆด้วยว่ะ
งับแน่แหละเอง <laughs> มันจะกิน
จะกินอะไรโอ
ธรรมดามันไม่ขึ้นมาห้าหรอกนะ
้ ว่าไง นี่ตัวหัวสีเหลืองมีหัวสีแดงด้วยนะอันนั้นหัวสีแดงเห็นไหม
อืมอืม
หัวสีแดง อันนี้เพิ่งขึ้นมาเหรอเธอฮะเขากินกันจนหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยฮะดูสิ
อืมอืม ดูห้างเตาไม่เคยเห็นห้างเตาอ่ะ
นี่กินอ๋อ เนาะ
นั่นน่ะ
หางเต่าใช่เมื่อกี้
อืมอืมอืม
ขี้เต่าอ่ะทุกคนเคยเห็นขี้เต่าไหมขี้เต่ามีไหมอยากรู้จังเลยว่ามันเหม็นไหมเนาะ
ไม่ขี้เต่ามันลอยลอย ลอยลอยอยู่บนฟ้าฟ้า
นั่นน่ะหางเต่า อ่ะทุกคนจ๋า นะฮะวัดทับกระดานพุ่มพวงก็มีเต่านี่เห็นไหม ให้ดูตัวเล็กๆตัวน้อยอย่าเหยียบขนาดนี้ตัวเล็กเห็นไหม ช่องนี้จะไม่ค่อยถ่ายให้ดูเพราะว่า Wi-Fi กว่าจะใช้ได้ก็อาทิตย์หน้าเนาะแต่ถ่ายเก็บเอาไว้แล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวจะไปโพสที่เชียงใหม่ ส่วนช่องอื่นช่องอีกช่องหนึ่งอ่ะไอเด็กคนนั้นมันเก็บเต่าไปหมดเลยเหรอเมื่อกี้ บอกว่าอย่าเก็บเต่าไปเด็กคนนั้นอะ แม่ก็มาเรียกเรียกไงไม่รู้เอาเต่าไปหรือเปล่าเราก็ลืมมองไป พ่อแม่ก็ไม่สอนเนาะให้ลูกรักเต่ากลายเป็นเอาเต่าไปแล้วเอาไปเลี้ยงนะไม่ใช่ไปกินนะฮะทุกคน อันนี้ตัวใหญ่หน่อย เมื่อกี้ลืมมองมัวแต่ดูเต่าในบ่อแล้วไอ้เด็กมันก็มาเดินหาตัวเต่าตัวเล็กๆแม่มันก็ ส่งเสริมดีนัก แทนที่จะให้รักสัตว์ปล่อยไปธรรมชาติถูกไหมทุกคนไหนไปไหนหมดแล้ว หายหมดแล้ว ไม่ชอบเลยอ่ะ นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวก็จะฟักเลยฮะตรงนี้ ไข่เต่า ไม่ใช่ก้อนหินนะไข่แต่มันก็ฉลาดนะบางตัวมันก็นี่หาร่องรอยการฟักแล้วมันก็จะไปตามรากไม้บางตัวก็จะอยู่ในน้ำไปเลย แต่เราชอบตรงนี้นะแล้วเอาดินมาให้เขา เห็นไหมเต่า ไข่เต่า โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปชมวัดทับกระดานก่อนจะเช็คเอาท์ อ๋อนี่ฮะ ป้าบอกชอบเพลงหัวใจถวายวัดฮะเพราะป้าก็ทำงานความดีให้กับวัดทับกระดานเนี่ยฮะมาช่วยหลวงพ่อเลี้ยงเต่าถวายเพลง ป้าขอบคุณมากนะครับ อ่ะตกลงสรุปก็คือเราทยอยลงคลิปให้ที่ที่กำลังถ่ายอยู่นี่ยังไม่ได้โพสต์สักคลิปตั้งแต่มาวัดทับกระดานงานพุ่มพวงตั้งแต่ถ่ายน้องต้นข้าวก็ยังไม่ได้โพสต์สักคลิปหนึ่งนะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นเครื่องที่ต้องใช้ Wi-Fi ฮะต้องไปเชียงใหม่อาทิตย์หน้าถึงจะไปโพสต์ที่โรงแรมหรือหา Wi-Fi ใกล้ๆแถวไหนก็ได้แต่เครื่อง อีกช่องหนึ่งอะที่มันคนติดตามเพิ่มมาตั้ง สามพัน คนทุกคนต้องขอบคุณมากๆนะอาจจะแบบไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ก็มีคุณค่ามากๆนะครับเพราะพวกเราก็มาด้วยความรักเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หัวใจของเราอยู่แล้วไม่นั้นจะไม่มาทุกปีแน่นอนแล้วก็ถ่ายแบบทุกวันเลยทุกคนจะอัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วก็ปีนี้พิเศษสุดน้องต้นข้าวขึ้นเป็นเวทีเป็นเวทีแรกแล้วเกิดดราม่าเจ๊โอ่งพี่โอ่งเราเรียกเขาว่าพี่โอ่งแล้วกันอ่ะที่ไปร่วมร้องกับน้องต้นข้าวอ่าแล้วก็ เอฟ ซี ก็ไม่ชอบอ่ะเขาไม่ได้มาฟังพี่โอ่งสลักจิตร้องไงนึกออกไหมเขาตั้งใจมาฟังน้องต้นข้าวที่ร้องเพราะจริงๆและน้องเขาก็ใส่แล้วก็ให้เกียรติพี่โอ่งมากเลยเนาะดูไหมทุกคนก็รู้อยู่ว่าโอ้เด็กคนนี้ทำไมมารยาทแบบเกินวัยจริงๆทั้งๆที่สิบสองปีเห็นไหมเราไปมองเขาว่าเป็นเด็กเขาก็เด็กจริงๆแต่เขามีความคิดเด็กสมัยนี้นี่เราไปว่าไม่ได้เลยนะว่าเรื่องของการมีสัมมาคารวะนี่เขามาอันดับหนึ่งเลยนะน้องต้นข้าวเนี่ยความกตัญญู ความให้เกียรติเห็นไหม ขนาดอยู่บนเวทีเงี้ยเขาบอกว่าแม่แม่อยากฟังหนูร้องเพลงกับพี่โอ่งจริงๆจริงๆแม่แม่เนี่ยเขาไม่ได้อยากฟังเจ๊โอ่งร้องเพลงกับหนูหรอกจ้ะเขาอยากฟังหนูจ้า เข้าใจไหมเขาอยากฟังหนูร้องคนเดียวจ้าแต่น้องเขาโลกโลกโลกใสใสๆแล้วก็จริงใจพูดไปแบบ ไม่มีจริตจะก้านมาจากหัวใจจริงๆในขณะที่เจ๊โอ่งก็เออได้ค่ะพี่อยากให้ร้องอะไรก็ได้แค่ได้หมดแค่คืออยากร้องอยากจะแจมอยากจะอะไรแต่หารู้ไหมว่าแฟนคือจริงๆก็มารยาทเนาะ เขาอาจจะชวนตามมารยาทถ้าเป็นผู้ใหญ่แต่น้องต้นข้าวก็ชวนจากหัวใจจริงนั่นแหละเขาไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องไม่อยากให้ร้องใครร้องหรือร้องคนเดียวอะไรหรอกแต่คือเขาอยากให้แฟนๆ เอฟ ซี แม่ๆ เอฟ ซี อยากอยากได้ฟังค่าเพลงก็ไปตัดเขาเหลือสามเพลงอีกแล้วตัวเองมาแจมร้องเพลงที่สองที่สามที่สี่อีกกลายเป็นว่าร้องสามเพลงคู่กับร่วมกับน้องต้นข้าวซึ่งนี่ฮะอัฐิกระดูกของพี่พึ่งอยู่ในนี้ มาดูเขาเก็บหมดแล้วฮะร้านเห็นไหม พาให้ดูอีกอีกสักคลิปหนึ่งเพราะช่องนี้ยังไม่ได้ถ่ายแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวจะละเมิดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย มีเสียงเพลงอย่างเงี้ย เมื่อคืนโดนบอกละเมิดไปไงฮะสองคลิปแล้วตอนเอ่อปาวลีก็หนึ่งคลิป แล้วก็ เมื่อคืนเอ่อฝนธนสุนทรก็หนึ่งคลิปถ่ายตอนร้องบนเวทีแล้วเวลาเราถ่ายน้องต้นข้าวมันจะว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเสี่ยงมากเลยเนาะแต่ก็ต้องระวังแล้วค่ะทุกคน โอเคเนาะหุ่นที่สองพี่พึ่งอยู่ตรงนี้กับหุ่นที่สี่ นี่ฮะให้ดูอีกรอบหนึ่งทุกคน เรามาสักการะลาพี่พึ่งก่อนแล้วก็มาเจอกันใหม่ปีหน้าจ้ะ นี่คืออัฐิโกศ ที่ใส่ นะฮะพี่พึ่งอยู่ในนี้จ้ะทุกคนและอยู่ในดวงใจของทุกคนเนาะแต่เราก็จะมีน้องต้นข้าวอ่าที่จะขับกล่อมเพลงลูกทุ่งให้เราโดยเฉพาะเพลงพุ่มพวงด้วยเนาะอยากให้น้องต้นข้าวร้องเพลงพุ่มพวงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวดราม่าเรื่องพี่โอ่งเราค่อยมาพูดกันใหม่แล้วก็ดราม่ากับชาติมาเกิดเราก็ค่อยมาว่ากันเนาะทุกคนเนี่ยเมมเต็มแล้วฮะทุกคนสุดๆยังไม่ได้โพสต์ของเก่าด้วย นี่ภายในวัดที่แบบเลี้ยงพระกันในนี้ทุกปีวันที่สิบสามนะฮะปีหน้าก็จะเป็นครั้งที่สิบสี่อ่าสามสิบสี่แล้วฮะทุกคน นะฮะก็จะครบรอบปีนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีผิดพลาดประการใดพูดเร็วไปนะฮะเจอประสบการณ์ท้าทายเอ่อสีสันก็เอามาฝากกันก็ต้องเอ่อเรียกว่า สดๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันปีหน้านะแล้วก็ยังไงก็จะตามติดน้องต้นข้าวมาให้ดูอยู่เรื่อยๆทุกคลิปทุกคลิปก็จะพูดถึงจะพยายามนะฮะทุกคน นี่ฮะโอเคเนาะโอเคไปเตรียมตัวออกเดินทางได้ เงียบเลยทุกคนเห็นไหมหมดแล้วกลับกันหมดแล้วจ้างาน งานทับกระดานจบผ่านไปด้วยดีครับทุกคน
ตัวหนึ่งนี้ บินหนี ไป ที่ผจญ ต้องทน และคนร่วมเดินพบพิน บินลอยเลี้ยวเค เอาเสียงเพลงแลกเงิน